สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขยายไหลบอนดำแบล็คเมจิกนะคะ
ดินเยอะนี่ดินเทว่าเรา
ขยายลงในขวดไอ้แก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำ
เอาดินเทว่าเรือนี่เอามาส้มใช้เลย นี่ดินเทวเคยใช้แล้ว นี่ดินเทว่าเรือหมด ยังมีร้ายเรือนี้
ดินเก่าๆก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ
ไอ้ ขี้เลื่อยเถวมันย้อยเร็วมันกินเร็วอันนี้ใช้ได้
ดินขี้เลื่อยค่ะ
ตัวนี้ทำให้ราเดินดีดินนี้ดินขี้เลื่อยนี่
ผสมกับดินที่ใช้แล้วนะคะ
ดินขี้เลื่อยเก่าเนี่ยมันทำให้ราเดินดี ถึงมันศาสนามันไม่มากัน บอลมันไม่งามเกินไปเมื่อวันก่อนใส่ดินนู่นงามเกิน ซึ่งนี่ลองใช้แบบ ไม่ให้งามเกินใส่ดินในนี่เลย ใส่ขี้เลื่อยมา เดี๋ยวนี้พอนะ อันนี้มันมีร้ายอะไรวะเนี่ย
ได้สองซองแล้วนะ
แต่สองอันนี้
ไม่ใช้คือตัดน้ำนี้หมดเลยตัดไปตรงนี้เลยตั้งแต่ก่อนไม้แบง
นี่เลยเย้
หนึ่งยอด ตัดได้เป็นสอง ข้อสองข้อสามข้อ
อันนี้ได้ไหมนี่
อันนั้นไม่รู้ มีราเปล่า อันนี้ยังไม่ได้ก่อนได้แค่นี้ได้สองข้อค่ะ เพราะว่าเขามี
ได้ไหม
ราก
จิ้มลงไปเลย
เกินมาค่ะ มีราก อันนี้ก็เริ่มมีรากค่ะ
จิ้มไปเลยง่ายๆ
หนึ่งยอดได้สองข้อนะคะ
คอยเราทำง่าย อันนี้ได้ข้อเดียวเลย
ได้ข้อเดียวนี้ ได้แล้ว โอเค เสร็จแล้วค่ะ ขยายไหลบอนแบล็คเมจิกนะคะ แต่ว่าตรงต้นกำลัง
นี่
อันนี้ค่ะกำลังเกิดออกมา
อันนี้
หนึ่งยอดแล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะ รออีกนิดนึงสองอันนี้ อันนี้เป็นต้นแม่ ต้นแม่ใบไม่ดำ <laughs> ใบไม่ค่อยดำ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ รออัปเดตค่ะ ขอบคุณมากค่ะ